สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและเพื่อนผองที่ของเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีสุขีวันปีใหม่
ปีใหม่ไทยเนี่ย
ล้อเล่น วันนี้แสงจะมาทำข้าวจี จะมาข้าวหนึ่งปั้นข้าวเบ้าตา นั่นไม่ใช่นะคะนั่นมันข้าวจำโอ้โห หาเล่นคนเดียวอะ ใส่จะมาทำข้าวจี่ไม่ใช่ข้าวจี่ธรรมดานะคะก็คือว่าจะทำข้าวจี่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์มีไส้ด้วยนะคะนั่นก็คือไส้ชีส นี่แล้วก็ แฮม นะ แล้วก็ นี่ก็คือเตาย่างของเรา และนี่ทำ พระเอกของเรานางเอกของเราก็คือ Khawnieow นั่นเอง
มาครับและ signature ของช่องก็มาแล้ว
นี่อู้งามงามพอนี่เฮ้ยพอนี่งามงาม งามก่อน ว้าว ปิดก่อนปิดก่อน
เล่นอยู่คนเดียวอะ
ตะกี้มันเล่นน่ะ เล่นสักอย่างอะ โมโห มาเรามาเริ่ม จะไปเนี่ยเนี่ยยังเล่นยังเหรอโอนได้กับ แต่ แม่พิมพ์มันดู
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตีโต๊ะกินข้าวเนี่ยไปเอาแม่พิมพ์มา ระหว่างที่เรารอแม่พิมพ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาปั้นข้าวก่อน ปั้นข้าวนึ่งนี่คือ Khawnieow อุ่นๆของเรานะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นรูปนะคะเราซื้อแม่พิมพ์มาเรียบร้อยแล้ว เราจะทำให้มันแบนๆแล้วก็เราก็จะไปชุบไข่นะคะ แล้วก็แบบไส้ชีสอะไรเงี้ย ไส้ชีสไส้แฮม มือล้างเรียบร้อยแล้ว เราจะทำเป็นแบนๆแบบนี้แบบ <laughs> ทำเป็นแบนๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาแม่พิมพ์เข้าอัด อาจจะเป็น ข้าวจี่จิ๋วก็ได้ แล้วล่ะ เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอ นั่งลงกัน เหรอ สาวต้องไว้แล้วค่อยอาย
มันสวยอะไอ้เว้ย
อ้าวคิงดาฮะเหมียนบ้านนั่นมาคอมเมนต์ดาฮะมันสวยอะไอเวนมันสวยอะไอเวน ก็สวยอะ นี่เลยปะ อ๋อนี่ไงเรา เอามาเป็นรูปหัวใจใหญ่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  แม่พิมพ์เป็นรูปหัวใจมาเราจะมาเริ่มทำกันเลย เราแบนข้าวแบบนี้แล้วนะคะนี่ เราจะทำเป็น อ่านเอาจานนั่นใบไหม เสร็จแล้วเราก็จะเอาแม่พิมพ์เข้าใส่อย่างนี้นี่ นี่ใส่อีก นี่ นี่ พำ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 นี่ งามก็ นี่ข้าวของเราก็เป็นรูปหัวใจแบบนี้
เดี๋ยวนะ พูดเหมือน infinity เลย
EPDT แล้วเราก็จะทำใหม่นะคะเราจะทำทีเดียวเลยข้าวจี่ รูปหัวใจ เราจะตั้งชื่อเมนูนี้ว่าจีใจชีส จีใจชีส เราจะทำข้าวให้มันเบนๆเราจะเอาหนาหรือว่าเอาบางก็ได้นะคะข้าวจี่ของเรา สุดยอดฟังพอมัน
น่ากินใช่ไหมคะท่านผู้ชม
ตะกี้เขาสีอย่างสีเขียว
ใส่ในไข่กะ
เขาสีฮะ
น่าอร่อยมากเลยนะผู้ชม
เดี๋ยวเราจะทำหัวใจไปเรื่อยๆนะคะ
คนไม่มีหัวใจ
จนกว่า
ล้างก่อนมาหาล้าง
คนไม่มีหัวใจ
เราจะ ว้าวอันนี้หนาหน่อย นี่ข้าวจี่หัวใจนี่
นั่นติด
แล้วเราก็จะปั้นที่เหลืออีก
ติด
เหมาะ
What the fuck โอ้ไม่มีชิ้นดีเลย
<coughs> ก็คือแสงดูใน YouTube มาเหมือนกันนะคะว่า ข้าวจี่เนี่ยจะให้ติด ข้าวของเราเนี่ยจะให้ติด จะให้ไข่มันติดเนี่ยนะคะติดเยอะเนี่ยเราต้องทำให้ข้าวมันร้อนก่อนหรือว่าเอาข้าวที่เรานึ่งใหม่ๆเลยแล้วก็มาทำเป็นข้าวจี่ชุบไข่เลยนะคะมันถึงจะเย็น ไข่มันถึงจะติดนะคะนี่ <laughs> อันนี้น่าจะได้หลาย แล้วก็ใส่ไปเลยนี่ นี่ได้แล้วหัวใจ สามใจแล้ว ใจหนึ่ง
คนไม่มี อ๋อ อ่อน อ๋อ
นี่โอเคเดี๋ยวเราจะ ลองทำก่อนนะคะ โอ้โหบ้าเด้ มันยากเข้าจีหรือไม่ยากอะยัง
มันพูดเป็นคนไทยกันให้มันไทยพูด
คิงอะนะคิงอะมา
เอาตัวกูอะ
อ๋อเอีย
ทำอะไรนะครับ โอ้โห Khawnieow
ข้าวจี มา โอเคเดี๋ยวเราจะ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ อันนี้ก็คือข้าวจี่ของเราเดี๋ยวเราจะเอาไปชุบแป้งนะคะเราจะเอาข้าวจี่ของเราไปชุบแป้งแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ชุบแป้งชุบไข่แล้วก็ไปจี่ก่อน รอบนึงนะคะแล้วก็เราก็เอามาใส่ไส้ของเรา
นี่คืออะไรครับ
เราจะเอามาชุบไข่นีโม่ ชุบไข่แบบนี้นี่แล้วก็
ช่วยทำไมครับ
ให้ไข่มันแล้วก็เราก็ปิ้งแบบนี้เลย
และอีกด้านครับ
อีกด้านแล้วก็รอไข่ด้านหนึ่งมันสุกก่อนนะคะแล้วก็เราก็ จะมาชุบอีกรอบนี่ดูสิ
อะไรจ้ะคุณผู้ชม
นี่
นี่
ใครโทรมาแอล นี่ นะ นี่เราชุบให้มันสุกทีละด้านก่อนนะคะ
ยังไม่เสร็จครับ อีเน็บอีเน็บ ยังไม่เสร็จ
โอ้ยไปถ่ายมัน เฮ้ยเดี๋ยวเราจะให้มันสุกก่อน โอ้โหหนี
ไข่ย่อยไข่ย่อยไข่ย่อย
มา เราจะรอ เดี๋ยวเราจะรอมันปิ้นเลยนะคะ หอมหอมไหม
เอาปิด
ว้าว นี่
ไม่
ไม่นะคะ
ไม่ครับไม่ครับ
เอาแบบไม่
ไม่นะ
<laughs> เอาแบบไม่ อันนี้ดู
ไฟแรงครับ
ขูดออกเข้าจีมันต้องไหม
ฮะ
ไฟแรงไฟแรง
ขูดออก อุ้ย
โอ้พังเนี่ยเดี๋ยวปฏิเลี้ยวดินะ นี่ดูสิคะทุกคน แค่นี้ก็หอมแล้วข้าวจี่หัวใจของเรา
เนี่ยมันดำครับ
หอมมาก
เนี่ยมันดำครับ
ฮะ
เนี่ยมันดำเหรอ
กับมันไม่อะโม อันนี้ยังมาซุกดีแต่เตี่ยเขาก็จีไปเลยๆ
ยังต้องเป็นรูปหัวใจ
คนมีความรักอะ
รูปมุมได้ไหม
ไม่ได้นี่ อาจกลับมาคือเปิ่นมาเป็นลูกมือเลยอะ
ลูกมือ โอ้ลูกมือ
ลูกมือมือมือ โอ้ย ความรักความ ที่ลูกมือ
โอ้ย
ยังหาได้มีน้ำหู เราก็จะเอาข้าวจี่ที่เราอันนี้นะคะเราจะมาชุบแป้งอีกรอบนึง เนาะนี่ แล้วก็เราก็เอาใส่เลย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไส้อีกทีหลังนะคะนี่ เอาใส่เลย เอาใส่เลยง่ายแฮม ทำอีกเราจะใส่ไส้แฮมชีสนะคะ
มันมาซุกเตี่ย
ข้าวจี่ไส้แฮมชีส
มันกินได้หรือเปล่า ลาบมันกินได้เว้ย
ใส่แฮมแล้วแล้วก็เราก็จะใส่ชีส
ชีส
ใส่เข้าไปนี่
ต้องอัดชีส ไม่นะไม่นะเร็ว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 
ใส่ชีส
แบบยังกินดิบได้
แต่เขาก็ต้องเอามาใส่ด้วยกันกะ
ประกบกาเชิงตึง
หูแล้วลืม
ตึงตึงอะคือปัญญาอ่อน
นี่มาดูใกล้ๆตากล้องมาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆดูสินะคะข้าวจี่ของเราไม่รู้ว่าข้างในมันจะ
ไฟไหม้อุ่นไหมเหรอบะ
หมูหอมมาก เย้เย้เย้ ว้าวเราจะรู้ได้ไงเนาะว่ามันสุกแล้วต่อพวกนี้มันสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอ
มันก็ซุกแล้วแหละเข้ามันซุกอยู่แล้วอ่ะ
เอากับไข่มันมาสุกแต่ไง เรารอชีสมันสุกไหมแล้วเนี่ย
ชิบูมชิบูมชิกบูมชิกบูมบูมบูม
นี่หูอ่านพอเรื่องนี้ชีสเยิ้มแล้ว นี่ ชีสเยิ้มแล้วเนี่ยนี่ ถ้าต้องว่าคือภาพขากล้องออกเหีย ก็กำหั่นเนี่ยเป็นอย่างหั่นหนอ
ว้าว พอแล้วว่าไม่แล้วนะดำกิลี่นะตั้งปืนน่ะเอ๊ะพอดู
กะ <laughs> โอ้
เอา กำกบกูวะเออ
ขี้กะอู้เนี่ยเนาะมันก็ห้อนกันนะ นี่มานี่
ไม่
ชีส นี่ <laughs> นี่เราก็ใส่จานนี่ข้าวจี่ของเราข้าวจี่หน้าชีส
เอาลูก
นี่น่าจะสุกแล้ว
มันสุกแล้ว มันไหม้แล้วผมซ้ำอ่ะ โอ้กึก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  สวยเหลือเกิน
ว้าวโอ้ยโอ้ยอู้ว้าวว้าว โอ้โอ้โอ้นี่ใส่ ข้าวจีชีสยืด อาหาร
อาหารเย็น
ซุปสริงริงโกร ตกเต็มได้เห็นตกแต่งเดี๋ยวตกเต็ม เดี๋ยวเราจะตกแต่งหน้าด้วยแฮม แล้วก็เราก็จะมาทำ นี่ ว้าว
เก็บประจำ
โอ้โห
มันได้กินว่ะ
นี่ดูนี่ เอานี่ นี่น่ารับประชิมน่ารับประทาน <laughs> นี่เอาเป็นหุ่มหน้าปกไปจะดึงกัน
น่ารับไปชิม
ชู ข่าวก็
เอา
นี่สวยไหม ลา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  เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่น่ากินไหมทุกคน ดูชีส นี่ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านี่น่ากินมาก ว้าว นี่
มันเข้าแตนอะ
เออเหมือนเยอะเหมือนเยอะโอ้โหอันนี้แบบนิโกถามหาเลย
เฮ้ย
ล้ำอ่ะ เอ้าข้าวด่วน กินต่อเดี๋ยวเราจะกัดตรงที่มีชีสนะคะนี่
ยืย
มันยืด นี่ อร่อย ถ้าเอาข้าวนึ่งบางกว่านี้จะล้ำ จะล้ำกว่านี้ เดี๋ยวเราจะยกอันนี้ออก ตัวนี้มันยืดหรอ
เฮ้ยเงียบไว้
ยืดหน่อยเดี๋ยว อร่อยอร่อย
ใส่น้อยเดียวอ่ะมันก็ยืนน้อยเดียวกัน
ไม่ใช่หนัก
ผมหาเลยวะ
พอนี่ เอาอันเล็กทำอันเล็กทำบางๆอันเล็ก
หัวใจคือโซ่
ดูนี่
ใจคือโซ่
ว้าว
เฮ้ยอ้ว ลูกอ้ว
มันเป็นอย่างตายนี่หม
มาหายใจ
ปะพายก็หูแล้วเป็นมาหายใจนะ
ยังบอกงูเข้าบ้านนะ
ล้ำปะ อร่อยดีตีกองประชุมอร่อย ปิ้นตะกี้นี่
เนี่ยไข่เธอได้ย่างมือ
เอาผงฮาเอาเปิดเอาผง
เนี่ย
โอ้โหของบนเนี่ย เทียนมันอยู่แล้ว ดู
ให้ที่แถมให้ที่แถม
พอมันใส่ตั้งปุ่นใส่ตั้งปุ่นแล้วเนี่ยมันแบบติดอ่ะเนี่ยมันติด กระเมงอันนี้เนี่ยเข้าเนี่ย
แปลงไข่ไปได้ย่างมือเลยเนี่ย
โอเค
โอ้
มันจะดีกินวะเนี่ย
โอ้ชีสเยอะ ถ้าได้ห้าก็ต้องกิน เพราะมันเป็นของหาตีหาเนี่ย
อ้า
ดู นี่เหมือนชีสบอลเลย อู้น่ากิน น่ากินน่ะ
ปลอบใจตัวเองนะ
มากินข้าวจี่บะ
ล้ำ พยายามจะคือมันยืดอะ แล้วก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ กับเมนู ข้าวจี่ชีส ยืด มึงหลอนกะมึงหลอนกะ นี่ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปนี้ค่ะคลิปนี้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหัวมันชอบบังกล้องเด้อ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะ หลงเหลงหลงเหลง
Luar dalam lukai hatiku, sakit sekali. Sakitnya luar dalam menusuk jantung.